ก็มานำเสนอ แกงฟัก แกงปลานิลใส่ฟัก แกงกะทิ กำลังเดือดเลยค่ะ มาดูกันนะคะ แกง กะทิปลานิลใส่ฟัก ใส่มะเขือพวงหน่อยนึง นี่ กำลังเดือด มารับชมกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่ามาทำเมนู พริกเยอะไม่รู้จะ เมนูปลาแกงปลานิลใส่ฟัก ยังมีปลานิลอยู่ เขาให้มาปลานิลให้มาหลายวันแล้วแช่ตู้เย็น ย่าว่าจะแกงกะทิไง แกงกะทิแอะสักของ ซื้อกะทิมาไว้สองกล่องเนี่ย ผัดพริกก่อน เดี๋ยว เจาะผัดพริกก่อน กะทิกล่อง อะไรกะทิ อร่อยดี ซื้อมาสองกล่องอร่อยดี ก็จะผัดพริกก่อน แล้วก็ฟักเก็บ รื้อไงรื้อต้นฟักแล้วก็เก็บฟักมาเอามาแกงลูกนึง หั่นไว้หลายวันแล้ว แล้วก็ ขี้เกียจทำกับข้าวงาพักนี้ พอผัดพริกก็ เริ่มจามแล้ว ย่าเป็นภูมิแพ้มา เนี่ยฟักลูกหนึ่งย่าเอาเม็ดไปเพาะใหม่ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า เม็ดก็แก่นะฟักแก่อะ ไม่ไหวเลยจามอ่ะ เพราะย่าเป็นภูมิแพ้แล้วได้กลิ่นพริกย่าก็จามแล้ว ผัดพริกให้หอมก่อน แล้วถึงจะ ย่าก็คงจะเอากะปิใส่ผัดพริกหน่อย เนี่ย ผัดไปกับพริกเนี่ย หน่อยก็ได้ ปลาหลายตัวอยู่ ลูกก็เอามาให้สัก 4-5 ตัวมั้งบ้านลูก ผัดพริก ผัด กะปิให้หอมไปกับพริกก่อน พริกซื้อไว้ไง ใส่กะทิ ผัดสักกล่องก่อน ย่าก็คงจะปรุงแล้ว ใส่น้ำตาลสัก2 ช้อนครึ่ง ให้รสกลมกล่อม ก็ ใส่น้ำตาลไปแล้ว เดี๋ยวใส่ชูรสหน่อยย่าติดชูรส ชูรสเดือนนิดเดียว แค่นี้พอแล้วใส่นิดเดียว ใครจะใส่เยอะก็ได้ แต่ย่าใส่นิดเดียว ใส่น้ำปลาหน่อยให้มันหอม ย่าแกงน้อยย่าก็ใช้เดาเอา ใส่น้ำปลาสักสอง ตะหลิวแมว ไม่เค็มยังไงเราค่อยเติม แค่นี้แหละแกงกะทิอ่ะ มันง่าย เดี๋ยวก็ไปเอาโหระพามาใส่หน่อยก็ไปเด็ดข้างนอก มันมีใบมะกรูดใส่หน่อยก็ได้ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ไฟมันไม่ค่อยสว่าง เดี๋ยวย่าจะ พอแล้วไฟมืดไปหน่อย จะใส่ปลาแล้ว ปลาออกจากตู้เย็นไง เทปลาก่อน แช่ปลาไว้ละลายแล้ว แกงทั้งตัวย่าไม่หั่นอ่ะตัวไม่โตไง ก็เลยไม่อยากหั่น ใส่ทั้งตัวเลยอ่ะ เนี่ย ย่าไม่อยากหั่นไง ใส่ทั้งตัวนี่แหละ เพราะว่าประเดี๋ยวมันเละถ้าหั่นอ่ะ เราจะแกงน้ำขลุกขลิกเท่านั้นแหละ จะแกงน้ำขลุกขลิกพอแล้วก็ใส่ โดนกล้องนะ แล้วก็ใส่ ฟักหน่อยนึงฟักต้องไว้ใส่ทีหลังเนี่ย ฟักลูกนึงต้องใส่ทีหลัง เพราะว่าถ้าใส่เลยแล้วเดี๋ยว ฟักจะเละต้องรอปลาสุกก่อนปลาคงจะนานหน่อยเพราะเอาออกจากตู้เย็นไง ทีนี้ย่าก็ จะเอาหัวกะทิกะทิกล่องนี้ใส่อีกหน่อยหนึ่ง ก็คงจะปิดฝาได้หรือเปล่า ปิดแบบนี้ก็แล้วกันเพราะกระทะมันใหญ่ไงฝาหม้อมันเล็ก ก็เดือดแล้วปลาก็คงสุกแล้ว เดี๋ยวจะใส่ผักแล้วจะกลับหน่อย เพราะว่าปลามันออกจากตู้เย็นยังไม่ค่อยระอุเท่าไหร่ ใส่ปลาใส่ผักไปก็คงพอดีอ่ะ เอาข้างบนลงข้างล่างหน่อยเพราะย่าจะไม่เอาน้ำเยอะไง น้ำเยอะแล้วมัน ย่าไม่ค่อยได้กินน้ำมันเท่าไหร่ ถ้าเกิดหั่นแล้วมันจะเละอ่ะมันอุ่นบ่อยๆ นี่ย่าก็จะใส่ผักและมีฟักกับมะเขือพวงหน่อย เก็บใส่ตู้เย็นไหมอ่ะ ปลาละอุยังอ่ะยังไม่ค่อยละอุเท่าไหร่ปลา ให้ปลาละอุหน่อย ยังไม่ได้ชิมเลย เดี๋ยวชิมก่อน วางผักก่อน จะใส่ผักยังไม่ได้ชิมเลยเดี๋ยวใส่ผักแล้วมัน ผักเละ ชิมว่ารสชาติเป็นไง จะเพิ่มอะไรอีกไหม รสชาติดีแล้ว โอ้โหเผ็ด ว่าพริกน้อยแล้วนะก็ยังเผ็ดอยู่นั่นแหละ อันนี้ใส่ผักเลย พอดีละรสชาติ เนี่ยมีมะเขือพวงหน่อยนึง ฟัก ใส่ไปเลย เก็บผักที่เราไม่ต้องซื้อนี่แหละแกง เดี๋ยวโรยโหระพาเลย พอเดือดอีกแป๊บมันก็สุกแล้วเพราะว่าเยอะไม่ได้ฟักมันจะ เละ ฟักชอบเละไง มะเขือพวงมีไม่เยอะไง ตัดออกไปแล้วเพราะว่า มันไอตัวเต่าทองมันชอบมากิน ย่าก็เลยตัดออกไปแล้ว เดี๋ยว ใส่โหระพาไปเลยเหอะใบโหระพากับมะกรูดเนี่ย ใส่ไปเลย ให้หอมไปเลย มะกรูดหน่อยนึง รสชาติอร่อยนะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยได้แล้ว ใบโหระพาหอมๆมะกรูด มะกรูดใส่ตู้เย็นไว้มันจะไม่เขียวอ่ะ มันจะ ก็สุกแล้วก็ตักมาใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้ว จับเนี่ย ใส่ถ้วยมาถ้วยแล้ว อันนี้ก็อยู่ในกระทะนี้ เดือดพุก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 คงสุกแล้วปลาเละแล้วอ่ะ ปลาตัวไม่โตไง มะเขือพวงใส่อีกหน่อย ตักใส่จานเรียบร้อยแล้วใส่ชาม วันนี้